น่ะเอ้ยตัวตัวอะไร
ไหนมา ตัวอะไรครับ นี่แหละเตอเตอร์
เออ
อ๋ออย่าเพิ่งเด่นแจจักรเจ๋ ไม่กัดเนอะ
เฮ้ย
ว้าย บะ
ลูกไปไหนแล้ว
แค่หอยทาก
แม่เราจะมาเตะบอลกับพ่อ โอเค ไปเลย ไม่เข้า ไม่เข้า
ตอนนี้มาถึงที่พักแล้วครับมวกเหล็ก นี่คชสารแคมป์อยู่ริมน้ำตกเลย วันนี้เราจะมากางเต็นท์กัน
ไปค่ะเราไปดูพ่อลูกกันว่าพ่อลูกเขาไปไหน พ่อลูกเขาแอบไปเล่นน้ำวันนี้คุณแม่ไม่เล่นน้ำเนาะ เพราะคุณแม่หนาว โอ้ยสวยด้วยอะตรงเนี้ย จ้าเอ๋เจอแล้วเจอแล้วเราเจอพ่อลูกแล้ว สนุกไหมน้ำเย็นไหม
น้ำเย็นน้ำเย็น
น้ำเย็นใช่ไหม แล้วจะอาบน้ำกันอีกปะเนี่ย เอาไปแล้ว ด้วยความอยากพาลูกมา นอนเต็นท์ แล้วฝนก็ลงเฉย จริงๆก็ควรจะเป็นหน้าหนาวเนาะถ้าเป็นหน้าหนาวน่าจะอากาศดีแล้วก็เย็นสบาย ไม่มีฝนด้วย แต่หน้านี้มันก็เสี่ยงนิดนึงเพราะว่ามันจะปลายฝนต้นหนาวอยู่แล้วอะมันก็อาจจะตกลงมาบ้างแหละ แต่ก็โอเคเนาะนี่ บ้านเรา บ้านเราบ้านเราสวยไหม นี่ มีกระเป๋ามีนู่นมีนี่มีนั่นป้าก็ทิ้งโทรศัพท์ทิ้งอะไรอ่ะพี่เขาเสาเสาพี่เขาก็จะมีปลั๊ก พี่เขาเอาปลั๊กมาให้ด้วยไว้เล่นเกม Wi-Fi มีนะคะที่นี่ อ่า นี่ ผ้าปู ฉันเอามาเองฉันเอาหมอนมาฉันเอาผ้าห่มมาสองผืนฉันก็รู้ว่ามันคงจะไม่หนาว ลองดูพาเด็กมาลองใช้ชีวิตดูไม่รู้ จะอยู่ได้เปล่า ป้าก็ยังเล่นอยู่ตรงนู้นอยู่เลย สวยใช่ไหม
เห็นแมลงอะไรก็ไม่รู้
คุณตั้งตั้งแคมป์ยังไงคะคุณมีพัดลม
ฮะอ่ะมีพัดลมมาด้วยนะ
คุณมีพัดลมนะคะ
นี่
ดิฉันเอาไดร์เป่าผมมาด้วยค่ะ
<laughs> มีพัดลมด้วย ทำไอ้นี่กินกันอยู่ ทำอาหารกินกัน
แมลงอะไรอยู่ที่ไฟอ่ะ
แมลงมาเล่นไฟ ต้มน้ำครับ
พาเขาขึ้นไปบนสะพานสูงและพยายามจะผลักเขาลง
ชายคนนั้นกลับกลัวมาก จากนั้นเขาก็พาไปที่ยอดหอไอเฟล แต่ความกลัวยังคงอยู่ เขาถูกส่งกลับไปที่บ้านและเรียนรู้ที่จะเห็นคุณค่าของชีวิต
เข้ามาในเต็นท์แล้วล่ะ เตรียมตัวแล้วเก็บของแล้วใช่ปะ
เก็บแล้ว
ปิดบ้านแล้ว นี่ ปิดบ้านแล้ว เอาพัดลมเข้ามาด้วยมันร้อนนะ ร้อนไหมอ่ะ
ไม่ร้อนหนาว
หนาวแล้วมือเย็นเจี๊ยบเลย
หนาว เลย
เราเอาอะไรวางไว้ข้างนอกมั่ง
แก้วแก้วน้ำอย่างเดียว
เสื้อผ้าปะ
เสื้อผ้าด้วยให้ฝากไว้
แล้วแมวเซาจะมาปะ
เราพูดที่กลัว มันมีแมวเซา
โอ้ยอ้วนนอนหลับแล้ว นี่หมอนหมอนเราเอามาจาก บนรถกันในบ้านนะคะ
ไป
มีไฟมีไฟประดับ ไปแล้ว ไปนอนกัน
ไป ไป
อรุณสวัสดิ์ค่ะ อุ๊ย ตายังปูดอยู่เลย อากาศดีดี เมื่อคืนนอนหลับสบายมากเลยอ่ะ มันพื้นแข็งนะ พื้นแข็งแบบ แข็งมากอ่ะ นอนบนพื้นดินใช่ปะ แต่หลับดีมากเลย ปกติถ้าอยู่บ้านประมาณตีห้าจะตื่น แต่ทีนี้อยู่ที่นี่หกโมงค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณหกโมง หกโมงห้านาทีละ เดี๋ยวเราอ้าน้องวอเตอร์ตื่นแล้วน้องวอเตอร์ตื่นแล้วตื่นมาร่าเริงมาก
ตื่นก่อนใครอีก
สบายมากเลยอะสบายหู รู้สึกผ่อนคลาย ตัวนอนอยู่บนพื้นดิน ก็รู้สึกได้ว่าได้รับพลังงานแห่ง พื้นดิน พลังงานแห่งธรรมชาติ ดูเหมือนจะมีแรงขึ้นมาจะไปไหนครับ
ไปห้องน้ำ
ลูกจะไปไหนครับ ไปห้องน้ำคนเดียวได้ไหมครับ อันนี้เป็นส่วนห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็ตรงนี้ก็จะมีโถส้วม ก็จะมีห้องน้ำชาย ค่ะ ห้องน้ำชาย ก็จะเป็นห้องน้ำหญิงต่อไป ตรงห้องน้ำก็จะมีนี่เลย มี
ก็เหมือนกับห้องน้ำ
อ่าใช่ มีอะไรนะ อ่า ที่ล้างหน้าล้างมือ ตรงนี้ ก็จะเป็นซิงค์สำหรับล้างจาน นี่นะคะ ซิงค์ล้างจาน พื้นที่ก็กว้าง กว้าง กว้างอยู่เนาะ ประมาณ พี่เขาจะรองรับประมาณ สามสิบห้า คน ที่นี่เขาก็จะจะกำหนดไว้ วอเตอร์เข้าห้องน้ำยังครับลูก นี่เดี๋ยวพาดูห้องน้ำ นี่ค่ะ ห้องน้ำก็จะมีฝักบัว มีน้ำอุ่นอะไรประมาณนี้ห้องน้ำสะอาดนะคะ
น่ะเอ้ยตัวตัวอะไร
น้องนะ ตัวอะไรครับ นี่แหละเตอเตอร์
คือ
คือด้วงเตอเตอร์เอาใบไม้ให้มาม่าหนึ่งใบก่อน
ฮะไม่ได้
ตอนนี้เอาใบไม้ให้มาม่าหนึ่งใบ
มันจะตามเรา
มาม่าจะพาด้วง
ไปไหน
พาด้วงไปหาป๊าป๊า ว้าว
พาด้วงกลับบ้านเหรอ
แต่ พาไปแบบนี้ก่อนแหละ อ๋ออย่าเพิ่งเด่นแจจากกระเจ๋ ไม่กัดเนอะ ตื่นยังคะ
คือมัน
มีคนยังไม่ตื่นมีคนปวดหลังหนึ่งอัตรา
ปวดหลัง
<laughs> ยังนอนอยู่ตรงนั้นอยู่
ต้องไอ้นี่ป่ะทางกลางไม้ไหม
ไปเลย
ได้ไปเปิดม่านเลย
อยากกินกาแฟอ่ะ ยังไม่มีกาแฟกินเลย เพราะว่าพี่เขาน่าจะยังไม่ตื่น เราก็ลืมเอามาแต่เรามีคาราบาวแดง หรือว่าเราจะกินคาราบาวแดงก่อนดี สดชื่นเนาะตื่นมาถ้าได้ตื่นมาอากาศแบบนี้ทุกวัน ก็คงจะดีหน้าก็จะไม่แก่จะสดชื่น รู้สึกแบบดีใช่ไหม
รู้สึกดีรู้สึกดี
ต้องลองเนาะคน
เออสักครั้งหนึ่ง
สักครั้งหนึ่งที่จะลองที่แบบพื้นที่ไม่นุ่มแบบเนี้ย
อืม
ปกติเรานอนเราก็จะมีที่รองนอนกันอยู่แล้วก็จะไม่ได้แข็งอะไรแบบนี้
ใช่
แต่ว่าเตอร์คือหลับสบายตื่นมาคือสดชื่นมากและอารมณ์ดีมากแปลว่าใช้ได้เลย
เหรอ เออ ไปพายเรือกันไหม
ไม่ เฮ้ยนก
เนาะ ของกินเยอะเลย
เตอร์เอาเอาข้าวโพดเนาะ
ข้าวโพดอันนี้หอม
เอาข้าวโพดกล่องนึงค่ะ
หอมไหมหอม
หอมไม่เอาค่ะ เตอร์
อืมมันก็น่ากิน
เตอร์อะไรคะ
เอาอะ
ปลาข้าวเหนียวเอาปะ
ได้เลยประมาณ
ก็มีโจ๊กทอดมันหมูปิ้งข้าวเหนียวแล้วก็ขนมครก
กินกันดีกว่า กินข้าวกัน
ไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูพ่อลูกเตะบอลแต่งหน้าแต่งตัวอาบน้ำแปมๆเสร็จแล้ว เราไปดูเด็กเตะบอล
โอเคตาเตอร์เป็นผู้รักษาประตู
เย้ <laughs> รับยังไงของมัน
ห้าวเข่าไม่ดี
โอเคตาเตอร์ ตาเตอร์เตะ ขอให้เข้า
ชอบเหรอ
เฮ้ยพี่โก
อะไรอ่ะโกงไง
มันเข้าโกไปแล้ว
เอาใหม่
เข้าโกไปแล้ว
ใครโกงกันแน่
อ่าต่อไปตาป๋า
ฮะ
ตาป๋าตาป๋าตาป๋ายิงนะคะดูซิว่าจะเข้าเข้าไหม ถ้าเข้าคืนนี้จะได้เข้าอุ๊ย
เอาละครับพวก แม่เราจะมาเตะบอลกับพ่อ
เอาแล้วนะ เอาเตอร์บรรยายนะ
โอเค ไปเลย ไม่เข้า ไม่เข้า แวะ
เอาใหม่ อีกหนึ่งอีกหนึ่งตาอีกหนึ่งตา
เฮ้ย
ไป
มาเก่งไหม มาตีเลยเออหล่นแล้ว
เฮ้ยยังไม่ตกยังเขียวอยู่เลย
นี่นะคะ
ไอ้ผมกูไม่ทำ
ตำมะขามอย่างเงี้ยเอาไปไปตำน้ำพริกมะขามได้ที่นี่มะขามหวานมาแกะแกะได้ไม่ได้
เก็บไม่ได้เดี๋ยวดูวันลูกสุกๆก่อน
อ่ะมันมาเป็นพวง เดี๋ยวจะไปตีมะขามกันเอาไม่ลงหรอกสูง
เออ
ปีนดิป้าปีนดิวะ
ปีนเลยเหรอ
ปีนดิวะ
ไม่ปีนหรอก
ข้อห้ามนะคะ ข้อห้ามลานกางเต็นท์
มันไม่สุกแล้ว
ห้ามสูบบุหรี่ภายในลานกางเต็นท์ ห้ามใช้กระทะไฟฟ้าเตาไฟฟ้า ยกเว้นแก๊สกระป๋องเตาถ่าน รักษาความสะอาด ผ้ายังไม่แห้งเลยอ่ะ
เออรอผ้าแห้งเนี่ย เออเนี่ยหอยทากเนี่ยรอยทางเดินมันเนี่ย เราเห็นทางมันเดินไปนี่ไงไง ตัวมันเห็นเปล่ากระดึบกระดึบกระดึบอยู่ เออเว้ย
ว้าย ดะ
ลงไปไหนแล้ว
แค่หอยทาก ตกใจไหมเนี่ย
แค่หอย
นี่นี่นี่เตอร์
อะไร
หอยทาก
หอยทาก
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวตัวไปอยู่ในนี้
ว่าจะหัน
เล่นน้ำมันก็เตอร์
ตูดให้แดด แต่ไม่มีแดด
อย่าไปคนเดียว
อด
รอด้วย
ไปเล่นน้ำกันไปไปเปลี่ยนชุดไป ไปเล่นกันแล้วพ่อลูก
อยากเล่นน้ำเอาเท้าแช่เดี๋ยวเนี่ย เอาเท้าแช่ แต่ต้องถอดรองเท้าก่อน
และรองเท้าก็จะปลิวไปถ้าเอารองเท้าลงไปด้วย เมื่อเรากางเต็นท์ เราก็ต้องเก็บเต็นท์ค่ะ จริงๆโดนใช้นะโดนใช้ให้พันเชือกแต่ไม่ทำก็เลยมาถือกล้องดีกว่า
ว่า อะไร
เพราะว่าไม่อยากทำ
ไม่รู้เลย
เนี่ย ไปนอนห้องก็ไม่ต้องมาเก็บเต็นท์แล้ว ก็น่ารักนะเราก็ช่วยแฟนเรา
อืม
<laughs> หิวข้าวไหม
นิดหน่อย
เขาหิวแล้วอะ
เออเดี๋ยวเอาไปหากิน
ป้าอยากกินอะไร
ไม่รู้
ร้านนั้นมีก๋วยเตี๋ยว
ท่านไหน ที่เราผ่านมายี่สิบปลายนะ
ที่เราไปมา
เออ
ที่เราไปซื้อของมามีก๋วยเตี๋ยว
เขาอยู่ไรแดดด้วยนะ
อ่ะเต้นด้วยเต้นอ่ะเต้นให้กำลังใจป๋าอ่ะ
เขาอยู่ไรแดด
<laughs>
ได้อยู่
ถ้าให้เปรียบเทียบระหว่างนอนแบบนี้กับไปนอนที่พักจะนอนที่ไหนคะ
นอน นอนที่พัก
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
กี่โมงเนี่ยจะสิบเอ็ดโมง
กี่โมงแล้ว เพิ่งสิบโมงครึ่งเอง ก็งง จริงๆก็เช็คเอาท์เที่ยงแหละแต่ก็ หิวข้าวอ่ะ
แล้วหมาก็อยู่นี่จริงๆไปเลย
ได้โอเค
แล้วใครจะทำกับข้าวให้เติม
<laughs>
มีแมวด้วยแมวส้ม
แม่มันอยากขึ้นอ่ะ
แมวส้มจอมเกเร เกเรไหมเรา